โอมชานติ
Shanti.
วันนี้วันที่ 1 เดือนมีนาคมปี
First
2022 เราจะฟังสาระของมารีในวันนี้
Murli. In the
ในสาระบาบาได้พูดว่า
sweet
ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องส
make your
ร้างโชคของลูกให้เป็นเหมือนกับเพชร เพียรพยายามที่จะรับมรดกสวรรค์เต็มๆของลูก
claim your full heaven
จากพ่อ
from the Father.
คำถามของมารีในวันนี้ โดยการ เก็บรักษาความลับอันใดไว้ในสติปัญญาของลูกในหนทางที่
Keeping which secret very wise manner
ชาญฉลาด ลูกจะมีประสบการณ์ของความสุขอันไม่มีขีดจำกัดได้
will you experience
โดยการ
By keeping which secret in your intellects in a
เก็บรักษา ความลับอันไหนไว้ใน สติปัญญาของลูกในห
very wise manner will you experience limitless
นทาง ที่ชาญฉลาดที่ลูกจะมีประสบการณ์ของความสุขอันไม่มีขีดจำกัดได้คำตอบ
Answer. It's secret.
ความลับนั่นก็คือ
The
ละคร
that
นั่นก็คือละคร
every actor in this
ทุกคนผู้แสดง
has received an imperishable
ในละครนี้จะได้รับบทบาทอันไม่เสื่อมสลายซึ่งเขาจะต้องเล่น
he has to play. No one's part can be erased.
ไม่มีบทบาท ของใครสามารถที่จะถูกลบหรือจบลงได้ สิ่งซึ่งถูกกำหนดไว้กำลังเกิดขึ้น
That which is predestined is taking place. There cannot be any change in this.
ไม่สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในนี้
When the cycle ends,
เมื่อวงจรจบลง
that same
บทบาทอย่างเดียวกันก็จะซ้ำทุกๆวินาที
will repeat second.
นี่คือความลับ ที่ลึกล้ำมาก
Very deep. And if you keep
และถ้าลูกนั้นเก็บไว้ในสติปัญญาของ ลูก
in a fully wise manner, you will stay
ใน หนทางที่ชาญฉลาดลูกก็จะ
Otherwise, you
อยู่อย่างมีความสุขมิฉะนั้นแล้วลูกก็จะกลับมา
become confused.
สับสน บาบาพูดว่า
Baba says, children,
ลูกๆอย่าได้สับสน
don't be confused.
ขอ ให้มีศรัทธาในพ่อ
Have faith in the Father.
แล้วเพียรพยายามที่จะรับมรดกเต็มๆของลูก
Make an effort to claim your full inheritance. Have faith in the Father and make
ให้มีศรัทธาใน พ่อ แล้วเพียรพยายามที่จะรับมรดกเต็มๆของลูก
claim Essence
สาระของคุณธรรมในวันนี้
Dharna for today's
จุดแรก
first one. Don't go crazy about
อย่าได้บ้าคลั่งเกี่ยวกับโลกเก่า
old. Transfer your bag to baggage.
ย้าย กระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ของลูก
Ensure everything you have.
ประกันทุกสิ่ง ที่ลูกมี จุดที่สอง
Second point,
ถ้า ลูกนั้นไม่มีการติดยึดต่อสิ่งใด
you don't have attachment to anything.
ให้ทำงานรับ
Do the service of changing shells into diamonds.
ใช้ที่จะเปลี่ยนเปลือกหอยให้เป็นเพชร
Only by donating your wealth of knowledge
โดยการบริจาคทรัพย์แห่งความรู้ของลูกเท่านั้นมันก็จะเพิ่มขึ้นได้
will it increase. Bap Dada's blessing for us children today
พรของ บัพดา สำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอ ให้ลูกนั้นอยู่
may you be ever ready
อย่างพร้อมเสมอ
and
แล้วเป็นผู้พิชิตการติดยึด
conqueror of attachment,
และก็ผ่านทุก
pass every paper
ข้อสอบ ด้วยการมีสำนึกรู้ของการ
by having
อยู่อย่างเป็นเครื่องมือ
awareness of being I repeat,
พร้อมขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างพร้อมเสมอ และเป็นผู้พิชิตการติดยึดและผ่านทุกๆข้อสอบ
and conqueror of attachment, pass every paper
ด้วยการมีสำนึกรู้ของการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือ
having awareness instrument.
พร้อม เสมอก็หมายความว่าการเป็นผู้พิชิตการติดยึด
Ever ready means
และเป็นตัว แห่งการจดจ
and an embodiment of remembrance.
ำไม่มีญาติหรือการ
No relative or any possession
เป็นเจ้าของสิ่งใดๆจะต้องได้รับการจดจำในเวลานี้
must be remembered at that time.
ขออย่าได้มีการติดยึดใดๆกับใคร
Let there not be any attachment to anyone. You
ลูกจะต้องละวางจากทุกๆคนและมีความรักกับทุกๆคน
detach everyone everyone. The easy effort you must make for this is to have
ความพยายาม ง่ายๆที่ลูกจะ ต้องทำสำหรับ สิ่งนี้ก็คือการมีสำนึก รู้ของการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือ
consciousness of By considering yourself to be an instrument,
โดยการพิจารณาตัว ลูกเองเป็นเครื่องมือแล้ว ลูกก็จะ จดจำผู้เดียวผู้ที่ได้ทำลูกให้เป็นเครื่องมือได้
remember the one who has made not
ไม่ใช่ ว่า
this is my family,
นี่คือครอบครัวฉัน นี่คือหน้าที่ของฉันเปล่าเลย
this is my duty.
ฉันเป็นเครื่องมือ
I am an instrument. With awareness of being an instrument,
ด้วยสำนึก รู้ของการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือนี้ ลูกก็จะผ่าน
pass
ทุกๆข้อสอบได้
every Today's
คติพจน์ในวันนี้การทำพ่อหรือสันสกาของพ่อบรามาให้เป็นสันสกาของลูก
to make Father Brahma's sanskar your sanskars
คือการทำตามพ่อ
is to
3.
repeat,
การทำสันสกาของพ่อบรามาให้เป็นสันสกาของลูกคือการ
make Father Brahma's sanskars your sanskars
ทำตามพ่อ อัจฉะ
Acha.
โอมชานติ
Om Shanti.